อืม อืม นี่ครับอีกสองตัว <laughs> แมวส้มนะครับ ต้องมีผู้ติดตามนะครับ มาแล้วผู้ติดตาม เออหมีดำ <laughs> ชัดเจน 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 มาเล่นกับสมหวัง อืม อืมอืม อืมเอาเอา เอา
ผมมาแล้วนะอยู่อะไรเหรอ
อืมมาเล่นกับสมหวังแทนหน่อย เล่นเลย เล่นเลย
ไม่มาอีกตัวแล้ว
นี่ไง ฮารุลูกน้องชัดเจน เฮ้ย จับตั๊กแตน
เฮ้ยโอ้ย
ส้มหล่นแน่นอนสบายเลยพุง
เห็นกับหูอ่ะเมื่อกี้ น่ะ น่ะเอาดูความเด็ด
<laughs> สมหวังมาจีบสาวแล้ว นี่มาเล่นกับแมวส้ม
นั่นน่ะ
ทำหน้าตาแล้วขึ้น แล้วขึ้นไปซะสูง
จิวแมวส้มแมวส้ม
แล้วจะเก็บยังไงเนี่ย
เก็บตัวอื่นก่อน
เดี๋ยว
โอ้โห
หน่วยกู้ภัยไม่ทำงาน
ใช่มันกู้ภัยไม่ทำงานเลย
หน่วยกู้ภัย
ต้อง
ทำงานหน่อยหน่วยกู้ภัยโอ้ย
ต้องกู้ภัยมาแล้ว โอ้ยไม่ใช่จะขึ้นไปบนหลังคาเลยเหรอ
ลงมาทั้งสอง
ให้ตาย
ลงมาทั้งสอง ลงมาเลย ลงมา
นั่นนั่นแหละ
เออ
เอาไว้ขึ้นไปบอก
มินนี่บอกพี่ลงมา
ใช่มินนี่บอกพี่ลงมา
เดี๋ยว ลงมา เร็วเร็ว โอ้ยเนาะขี้เกียจอะไรเบอร์นี้สมหวัง
ใช่
โอ้ยเนาะ
อ๋อตัว
นี่หมีหรือเปล่าลง หมีดำ
ลง
เธอเป็นหมีใช่ไหมลงมา
หมีดำ
รักเจ๊
จะลงมาไหม ฮะ
เร็วอ่ะ เร็ว สมหวังเป็นหมีแล้วครับ สมหวังหน้าเหมือนหมีโคอาล่าเลย
ใช่ เฮ้ยไม่รีบบอกพี่แกลงมาดิ
หน้าเหมือนหมี ดูมินนี่มินนี่ทำหน้าตาแบบ
อืม
สมหวังจะไม่ลงมาจริงๆนะฉันจะมานอนเฝ้า
โอ้ นี่นี่จะเสร็จไหมเนี่ย
จะมีสักวันที่กลับบ้านแบบสบายใจไหมฮะ
ใช่แต่ละวันอ้อวุ่นวาย
แต่ละวันวุ่นวายซะเหลือเกิน
ใช่
ลงมาเลย ลงมาเลยนี่ เย้ เย้
เฮ้ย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 
เย้ ลงมาเยอะลงมาลงมาเลยลงมา
ลงมา
มา เร็วโคอาล่าน้อย เร็ว
เออ
เฮ้ย
ทำไมดูหน้าตาขี้
เออ
เกียจจังเลย
เออดูหน้าตาดู
ขี้เกียจ หน่วยกู้ภัยดูหน้าหน่วยกู้ภัยไม่ได้ช่วยเลยเลย
หน่วยกู้ภัย หน่วยหน่วยกู้ภัยทำไมมินนี่
เออ มินนี่ไม่ได้ช่วยเลยเลย
มินนี่มองละ มินนี่บอกโอ้ยสมเออ
เอ้ ย
เออเออ
ลงสักทีเถอะมินนี่บอก
เออจะกลับบ้านแล้ว
อืม เออเออ มินนี่กระโดดขึ้นไป
อาชี
เร็วนี่ขึ้นไปหาพี่นี่
อาชี
เนี่ยเร็วขึ้นมา เร็ว
อาชีช่วยจัดการหน่อยอี
เร็ว
ให้ค่าขนมยี่สิบบาท
จะได้เรื่องไหม
เฮ้ยขึ้นไปก็เหมือนเออไปหลอกสมองให้ตกใจลงมาเลย
เออ นี่
เออ
เฮ้ยมันเอ้ยอาชีได้เรื่อง อาชีบอกสมองลงมา
อืม
เอ้ย
สว่างนอนแล้ว
บอกลงมาตอนที่ฮะชี้ขึ้นไปเดี๋ยวต้องบอก
สง
ลงมานะ
สงสัยสงสว่างไม่ลงมาแล้วล่ะ
อ่าให้นอนอยู่ตรงนี้เลยนะวาง
สมหวัง
อืม
ข้าววางน้ำไว้
โอ้ยไม่รู้อีกเอาหาย
ไม่รู้ สมหวังนอนนอกบ้านนะครับ
แล้ว
ไป
แล้ว เราจะทำยังไงกันดี
ไม่รู้ว่าวันนี้สมหวังนอนนอกบ้านเลย
นอนตรงนี้เลย
หรือว่าให้สว่างนอนตรงนี้
ได้เปลี่ยนบรรยากาศนะ
เอาอุ้มอุ้มชัดเองอุ้มชัดเจนขึ้นตรงโอ่งน้ำ
นอน
แล้วแล้วก็ไปจับเอาได้ไหม
เจนเจนก็ขึ้นตรงนี้
ว่า
ทำไม
ว่ากินไม่เป็น
เดี๋ยวอุ้มขึ้นไป
ตามมีคน ไม่ใช่ผมขึ้นไปแล้วมันจะแตกเหรอ
ไม่ก็ไม่ต้องขึ้นตรงนี้ขึ้นโอ่งตรงนี้
ผมขึ้นไม่เป็น
ดูหน่อยนี่
เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วนะ
ระวัง
เร็ว
ลงมาเขาต้องหาอะไรล่อนะ
มาเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับ
หาหาอะไรล่อไหม
น้องมินนี่
ผมเจอแล้ว
อืม เพื่อวาย
ถึงหรือเปล่า
ไม่รู้
เอาหาอะไรล่ออีกทีหนึ่งก็ได้
เก้าอี้ เดี๋ยวผมส่งของล่อขึ้นไปให้
อืม
นะเอาไปของล่อ เอาไหม อ่ะเอาไปเลย
ตึงตึงตึง
ขึ้นได้ไหมเนาะ
ของล่อ
อีกนิดเดียวแล้วดึงหางดึงหาง ดึงหาง
โอ้ย
ดึงขาดึงขา ดึงขา
ลงมา
ดึงขาได้ละ
หน่วยกู้ภัยมาแล้ว
ขาได้แล้วขาขา ขา ขาขาเออ
เออกว่าจะได้กว่าจะสำเร็จเนาะ
โอ้ย
อ่ะพี่เจน
กินเวลาไป
รับ
รับเลย
แล้วนะ
อ่ะ
ไป
อ่ะลาคลิปให้หน่อยชัดเจน
คลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย